ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Teenews เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังนะคะซึ่งคลิปนี้นะคะก็ยังอยู่ที่ผู้ประกันตนนะคะ จะได้รับนะคะเงินเยียวยานะคะซึ่งรู้ไหมคะว่ากลุ่มหนึ่งในนี้นะคะสามารถนะคะได้รับถึง2เด้งเลยนะคะได้รับเงินสูงสุดถึง 12,500 บาทจะเป็นกลุ่มไหนที่จะได้รับเงินนะคะก็มาติดตามข่าวด้วยกันเลยนะคะ สำนักงานประกันสังคมนะคะแจ้งเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 อาชีพอิสระและคนกลางคืนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็กล่าวถึงของขวัญปีใหม่ของกระทรวงแรงงานนะคะว่าขณะนี้กำลังให้กรมต่างๆไปพิจารณาและหาข้อสรุปว่าจะได้อะไรบ้างเช่นสำนักงานประกันสังคมอาจจะออกมาตรการลดเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 40 กรมพัฒนาฝีมือแรงงานอาจจะให้เปิดฝึกอาชีพทุกอย่างฟรีหมดนะคะส่วนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอาจจะมีมาตรการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำรวมถึงมาตรการเยียวยาคนกลางคืนด้วยนะคะ สำหรับมาตรการเยียวยาคนกลางคืนก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงแรงงานนะคะก็ได้มีการพิจารณาวงเงินและหลักเกณฑ์เยียวยาโดยแบ่งการเยียวยาเป็น3กลุ่มนะคะก็คือ 1กลุ่มนายจ้างนะคะขยายโครงการรักษาการจ้างงานเพิ่ม1เดือนโดยจะได้รับ 3,000 บาทต่อลูกจ้างต่อคนรวม3เดือนและกลุ่มที่2คือกลุ่มลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็จะได้เงินจากรัฐบาล 5,000 บาทนะคะ และกลุ่มที่3คือกลุ่มอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมนะคะจะได้รับ 5,000 บาทแต่กลุ่มนี้ต้องมาลงทะเบียนเป็นประกันตนม.40 ก่อนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะหากเราเป็นลูกจ้างในมาตรา 33 ก็อาจจะได้รับการเยียวยา2ทางคือสำนักงานประกันสังคมและจากรัฐบาลโดยสำหรับโครงการเยียวยากลุ่มคนทำงานในกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะและผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงภาคกลางคืนนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนเสนอครม.นะคะจะมีกลุ่มคนทำงานบันเทิงเป็นผู้ประกัน ซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการอนุมัตินะคะเนื่องจากกลุ่มประกันตนม.33 39 และ 40 อีกจำนวน 1.3 แสนคนจะได้รับประโยชน์จากโครงการเยียวยาทั้งสิ้น 600 กว่าล้านบาทนะคะโดยขณะที่เพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะคะแจ้งเลยนะคะว่ามาตรา 33 จะได้รับ 2 เด้งเลยนะคะก็คือเยียวยาเฉพาะกลุ่มอาชีพคนทำงานกลางคืนจะได้รับรวมสูงสุดถึง 12,500 บาทนั่นคือ 1 นะคะคือจะได้จากการว่างงานจากเหตุสุดวิสัย 50% นะคะซึ่งส่วนนี้รัฐเป็นคนจ่ายและเยียวยาอีก 5,000 บาทสำหรับกลุ่มม.33 เรารักกันนะคะ ค่ะนี่คือสรุปนะคะว่ากลุ่มม.33 นะคะจะได้รับทั้ง2เด้งเลยนะคะก็คือจากส่วนที่รัฐช่วยเหลือนะคะและจากเยียวยาเพิ่มอีก 5,000 บาทนั่นเองค่ะ ค่ะซึ่งหากใครนะคะอยู่ในเกณฑ์นี้แน่นอนนะคะเราก็จะได้รับเยียวยาสูงสุดถึง 12,500 บาทก็คือกลุ่มม.33 ที่ทำงานในกลุ่มผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงนะคะ ค่ะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะเห็นด้วยไหมในการเยียวยาครั้งนี้หรือได้เงินแล้วอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ